วิว
อันนั้นคือมันคือพิธี
รีวิว
พิธีหมั้นหรือแต่งงาน
หมั้นแต่งงานหรือยังไงคะ
อ๋อเป็นหมั้นค่ะหมั้น
อ่า
ที่ใต้ใช่ไหมคะ
ที่นิวซีแลนด์
อ่า
อันนี้เป็นเลิกที่แบบว่าเรา plan กันมาอยู่แล้วใช่ไหมวะ
ไม่ได้ plan ค่ะพอดีแบบช่วงโควิดแฟนมาไม่ได้กลับไปประมาณ3 ปีก็เลยแบบโอเคงั้นได้เวลาออกนอกประเทศได้แล้วก็กลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็
ได้เวลา เออ
เขาก็เตรียมอะไรของเขามาแล้วก็พอเหมือนมันมีวันที่แบบ
เลิกดี
เลิกไม่ใช่เลิกดีเขาเป็นฝรั่งเขาคงไม่รู้เลิกมั้ง
เออเออ
เขาก็แบบเขาก็คงเห็นว่ามันแบบเออโรแมนติกเขาก็เลยขอ
อันนี้เป็นพิธีที่เรารู้ตัวหรือว่าเขาเซอร์ไพรส์
ไม่รู้ตัวแล้วก็ยังไม่ค่อยพร้อมมากขนาดนั้น <laughs> งงงงงงค่ะใช่แต่ว่าด้วยความที่เราก็ไม่รู้ว่าแบบคือว่าย้ายไปอยู่พังงาเพื่อไปทำธุรกิจก็เลยไม่รู้ว่ากว่าจะ
โอ้ งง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 งเออ
settle ทุกอย่างแล้วกว่าจะได้กลับไปนิวซีแลนด์กว่าจะได้เจอพ่อแม่เขาอีกมันเมื่อไหร่อะไรเงี้ยก็เลยแบบ อ่ะอ่ะก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลย say yes ไปเลย
ตอนนั้นที่แบบเขาขอหมั้นแล้วจริงๆบรรยากาศทุกอย่างมีพิธีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมัน
มันเป็นยังไง
อ๋อมันไม่
รู้สึกว่ายังไงบ้างคะ
คือมันมีวันหนึ่งที่แบบหนาวมากๆที่นู่นวาไปตอนช่วงที่แบบหิมะตกหนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ววาก็แบบอุ๊ยด้วยความเป็นคนไทยแล้วตื่นเต้นกับอากาศหนาวก็แบบอ่ะงั้นขอออกไปข้างนอกตอนแบบประมาณกลางคืนประมาณ5 ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยแบบเขาก็บอกว่าให้ใส่ถุงมือสกีวาก็แบบใส่ทำไมมันไม่ได้แบบขนาดนั้นเราก็ใส่แจ็คเก็ตอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไปที่ บ้านพักตากอากาศมันก็จะแบบมีทะเลอยู่ข้างล่างก็เลยเดินเล่นกันแล้วเขาก็เลยแบบควักแหวนออกมาแล้วขออะไรอย่างเงี้ยมีแค่สองคน
เรารู้สึกว่ามันปุ๊บปั๊บไปไหมหรือว่าด้วยความที่เราก็คบกันมาประมาณนึงแล้วมันก็โอเค
ก็จริงๆคบกันมานานแต่ว่าเราจริงๆใจเราด้วยเลิกเราก็บอกเขาว่าขอรอ33ไปก่อนนะอะไรอย่างเงี้ยด้วยความมูเตลูเราก็ขอนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรก็ได้อยู่
เออ พอสถานะมันเปลี่ยนปุ๊บเรามีเจ้าของแล้วเนาะ มันเป็นยังไงบ้างโดนตีตาจองแล้วอย่างเงี้ย
โดนตีตาจอง
ก็เฉยๆนะรู้สึกปกติเพราะว่ามันเป็นแค่ status อย่างหนึ่งว่าแบบเออ
ตกใจไหมอ่ะผู้ชายโดยที่ไม่ได้บอกว่าเดี๋ยวจะ
อะไรอย่างเงี้ยก็ ไม่ได้ตกใจเพราะอย่างที่บอกก็คือคบกันมานานอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบอ่ะก็กลับมาเรียบร้อยแล้วค่อยบอกแม่ก็เพิ่งรู้ทีหลังอะไรอย่างเงี้ย
อ้าว
<laughs> พอสถานะมันเปลี่ยนตัวเราอาจจะไม่เปลี่ยนเยอะแต่ฝั่งชายเขาเปลี่ยนดูแลดีขึ้นเป็นพิเศษไหมคะหรือยังไง
<laughs> เขาก็ เขาก็เหมือนแบบ เหมือน treat เราเป็นครอบครัวเหมือน100%มากขึ้นเหมือนแบบว่าอย่างธุรกิจที่ เราลงทุนหรืออะไรเงี้ยคือเขาก็ support แบบ เยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะจากแต่ก่อนก็คือเหมือนแบบ เราเป็นคบกันเป็นแฟนก็ ยังต่างคนต่าง
อีก status หนึ่ง
ใช่แต่อันนี้ก็เหมือนแบบทุกอย่างที่ทำก็คือมันทำเพื่ออนาคตของเราทั้งสองคนมันก็เลยเหมือนแบบ เต็มที่มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
แล้วในมุมมองของพิธีแต่งงาน อะไรต่อไปยังไงได้ไหม
แต่งก็เลยบอกว่าขอ33ไปก่อนละกันขอเลิกมูเตลูเรานิดนึง
อืม เออเพราะ
ปีหน้าปีหน้า
33คือพร้อมแน่นอนหรือว่าต้องเลยก่อน
พร้อม ต้องเขาบอกว่าต้องแบบเลยวันเกิด33ไปก็คือปีหน้ากรกฎา
เออ
คือเรายึดมั่นกับคำทำนายหมอดูไว้เลยใช่ไหมคะหรือยังไง
<laughs>
เออ
33แต่งแล้วดียังไง
เออ
เขาบอกว่าหลัง33คือชีวิตว่าเนี่ยก็คือมรสุมมาตลอดใช่ไหมคะเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวอานู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายแต่มันดีก็ดีไม่สุดแต่เขาบอกว่าหลังจาก33เนี่ยจะดีแล้วนะรอรอนิดนึงแต่ช่วงนี้ก็จะลำบากหน่อยซึ่งก็ลำบากจริง
เออ ก็จริง <laughs>
<laughs> ใช่
อันนี้คือจะมีพิธีอะไรไหมคะหรือว่าแบบสบายสบายสไตล์เรา
น่าจะสบายๆน่าจะจัดที่พังงาค่ะแบบ beach แล้วก็ให้ทุกคนใส่บิกินี่ไปจะได้แบบ เป็นงานแต่งที่ ตื่นเต้นเร้าใจสาวๆใส่บิกินี่
ก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องเลิกต่างๆไม่ได้ซีเรียสใช่ไหมครับ
หนุ่มๆก็ต้อง ก็เดี๋ยวคงดูใกล้ๆอีกทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ตอนนี้คุณวาก็คืออยู่พังงาเป็นหลักแล้วก็ไปไปมา
เป็นหลัก
อยู่พังงาเป็นหลักค่ะอย่างสมมติวันนี้มี บวงสรวงพรุ่งนี้มีถ่ายรายการที่ Workpoint หนึ่งอันก็คือแบบ มา2วันแล้วก็กลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะเปลี่ยนสัญชาติไหมคะ
อืม ของนิวซีแลนด์คือเขาไม่ต้องเปลี่ยนค่ะคือเรามีพาสปอร์ตอีกใบหนึ่งได้
อ๋อ
แพลนหลังจาก แพลนหลังจากใช้ชีวิตแต่งงานแล้วจะต้องใช้ยังไงต่อ
โหเราก็จริงๆเราตั้งแต่มีโควิดมาเราก็รู้เลยนะว่าเรา plan อะไรไม่ได้เลยในชีวิตจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดูไปเรื่อยๆแบบแก้ปัญหา
อืม
step by step ไป
อยากจะมีน้องเลยไหมคะหลังจากแต่ง
จริงๆอยากมีปีนี้ด้วยซ้ำค่ะแต่ว่า จะไม่ทันแล้วเพราะว่าปีนี้ปีกระต่ายคือว่าเกิดเนี่ยเอาอีกแล้วมูมาก <laughs> จริงๆคือ
เรื่อง มูมาก ใครไม่เชื่อว่าเชื่อ
ใครไม่เชื่อว่าเชื่อค่ะเพราะว่ามันตรงเหลือเกินความลำบากที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือจริงๆว่าควรมีไม่ปีนี้ก็อีกทีก็คืออีก3ปีเลยต้อง
<laughs>
อืม
เป็นปีม้าไม่ก็ปีแพะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าถึงจะดีใช่ไหม
จริงๆก็อยากมีแล้ว
อืมเราไม่ได้ซีเรียสใช่ไหมว่าแต่งก่อนหรือมีน้องก่อน
ไม่ได้ซีเรียสค่ะ
อืมถ้าน้องมาก็คือยินดีเลยใช่ไหมปีนี้
แต่คิดว่าน่าจะยังไม่คือกลัวไม่ทันเนี่ยค่ะ
อืม
ถ้าทันคือมันต้องให้ทันแบบภายในปี
อ๋อต้อง
เอาข้อในปีนี้
นี้
แสดงต้องรีบปั๊บในช่วงต้นปีเลยนะ
โจ้น่าสิแล้วมีละครอีกอ่ะ
<laughs> ใจเย็นนะ เออ
เออ
มันก็จะยังไงอยู่กระเตง ท้องมาแล้วก็มันก็จะยากนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่อยค่อยอาจจะรออีกนิดนึง
เออ ก็ต้องรอ
กลัวอีก3 ปีมันจะแบบว่าสายเกินไปหรือช้าเกินไปไหม
น่าสิก็แต่ว่าไม่เป็นไรยุคนี้เรามีเลเซอร์ที่ทำให้เราตึงได้อยู่แล้วก็
หน้าเด็ก
<laughs> เราออกกำลังกายให้ร่างกายแข็งแรงน่าจะยังพอไหวอยู่
มีไปฝากไข่อะไรไว้ไหมครับ
เออ
ก็คิดว่ากำลังจะไปค่ะ
อืม
ก็วางแผนอนาคตไว้เต็มที่
ใช่
เอ๋เนาะค่
โอเ
โอเค
ะ
ค
ค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เขาก็กลับมาไทยไทยด้วยกันใช่ไหม
ะ